การที่เราจะสร้างลูกค้าใหม่ๆ ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็ใช้ต้นทุนที่สูงมาก การทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ อัญวีภัทรรังสีพัฒน์นะคะ เป็นเจ้าของร้าน SusanCroissant ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นที่ปรึกษากฎหมาย แล้วก็เป็น Management Trainee ที่บริษัท retail แห่งหนึ่งค่ะ ก็อยากที่จะใส่คำว่าครัวซองหรือชื่อ Product ตัวเองอะเข้าไปในชื่อร้าน เพื่อที่จะได้กำหนดกรอบหรือ guideline ของตัวเอง อยากให้คอนเซปต์มันชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะได้สื่อสารไปให้ถึงลูกค้าให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะคำว่าซูซานเนี่ยอยากให้มันสะท้อน character ของที่ร้านเป็นผู้หญิงอาจจะสูงวัยหน่อย ชอบทำขนมให้กับคนที่บ้านทานอะไรเงี้ยค่ะเหมือนน่าจะเป็นชื่อแบบสั้นๆ ที่เคยผ่านหูคนไทยมาบ้าง เพื่อที่จะแบบเอ้ยพูดไปปุ๊บลูกค้าแบบจำได้เลยว่าอ๋อ SusanCroissant นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างมีส่วนเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะแบบ part ที่เป็น management trainee อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราสำหรับส่วน part ที่เป็นกฎหมายมันก็ทำให้เราเหมือนมีความรอบคอบมากขึ้นในการที่จะเปิดธุรกิจธุรกิจหนึ่งมันจะต้องแบบ concern เรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันจะมาใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ ตอนที่เราบริหารร้านนะคะมันเราก็จะได้ image คร่าวๆเลยว่าเฮ้ยในการทำร้านร้านหนึ่งมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่จะทำให้มันนำไปสู่ยอดขายหรือนำไปสู่แบบผลกำไรที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าของขายได้อย่างเดียวนะอะไรเงี้ยพนักงานก็คือเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้เหมือนร้านไปถึงเป้าหมายนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วการที่พนักงานอ่ะจะทำไปถึงเป้าหมายนั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อเขามาตื่นมาแล้วก็ทำงานในทุกๆวันแค่นั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการ motivate พนักงาน มีการทำ career path ให้กับพนักงานว่าแบบคุณจะก้าวไปสู่จุดจุดไหนอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนให้เขาเห็นว่าเขาทำไปแล้วมันไม่ใช่แค่แบบการทำงานไปวันๆอะไรเงี้ยค่ะ มันมีเป้าหมายนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การที่จะทำให้ลูกค้าพึงพอใจอ่ะมันต้องใช้ปัจจัยอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันมี detail เยอะมากเลยนะคะ เช่นสมมติว่าแบบแค่การที่จะ set up ราคาสินค้า มันก็จะทำให้ลูกค้าพอใจหรือไม่พอใจได้ คือมันไม่ใช่แค่ว่าในเชิงของเรื่องราคานะคะ ว่าลูกค้าแบบของถูกจังอยากซื้อหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าแบบราคามันลงเป็นเศษเยอะอะแล้วมันใช้ process ในการทอนเงินเยอะอะลูกค้าก็ไม่ happy แล้ว เพราะว่ามันก็โอกาสที่พนักงานจะทอนผิดก็เยอะมาก ร้านก็ขาดทุน ลูกค้าก็ไม่ happy ถ้าได้เงินทอนผิดถูกต้องไหมคะ แล้วก็ถ้ามันใช้ process ในการทอนที่มันนานมากอะลูกค้าก็ไม่ happy อยู่แล้วเพราะเขาต้องรีบไปทำงาน ชอบเล่นโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการบริหารร้านจากการเป็น management trainee มาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราสนใจตรงนี้นะอะไรเงี้ย เราก็พยายามที่จะตามเทรนด์ผู้บริโภคอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นแล้วค่ะ แล้วก็คือพยายามแบบลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยค่ะทำในสิ่งที่เรารู้สึกสงสัย ถ้ามันได้ผลแสดงว่าสมมติฐานของเราอ่ะมันถูกต้อง ถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็เออเราก็แค่ปรับอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็จะมีการ forecast หรือประมาณรายได้อะเราจะต้อง set up ให้มันเป็นรูปแบบแบบไหน เป็นห้างหุ้นส่วนหรอ เป็นบริษัทจำกัดหรอ หรือว่าเป็นยังไงที่มันจะตอบโจทย์เราให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ รวมถึงการจดทะเบียน การจด แวต แล้วก็เหมือนแบบการทำประกันสังคมให้กับพนักงานอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นการเสียภาษีควรจะต้องมีการวางแผนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แบ่งเป็น สอง ส่วนแล้วกันนะคะสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นทำธุรกิจแบบขนมแบบง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะจะทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็น part ที่แบบเกิดขึ้นก่อนที่จะเปิดร้าน คือหนึ่งก็คือ Product ของเรามันคืออะไร คือมันต้องมีความชัดเจน เราต้องการสื่อสารออกไปในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะสองก็คือแน่นอนเลยเราจะต้องรู้ว่าเราจะขายใครคือ customer target ก็ต้องชัดเจนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่การกำหนด scope ง่ายๆว่าเหมือนจะขายผู้หญิง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีที่มีอาชีพเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยคือสำหรับอย่างเงี้ยแพรว่ารู้สึกว่ามันกว้างไปผู้หญิง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีอ่ะมีอาชีพแบบหลากหลายมากเลยในทุกวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ budget หรือว่าไลฟ์สไตล์แตกต่างกันอะไรเงี้ยสำหรับแพรเนี่ยคืออย่างตอนที่ทำ Susan เนี่ยก็คือกำหนดไปเลยว่า customer target ของเราในตอนนั้นน่ะคือแพรในวัย ยี่สิบห้า ที่เป็นพนักงานออฟฟิศแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนเรามี budget เท่าไหร่เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความชัดเจนมากว่าเฮ้ย Product เราต้องเป็นแบบนี้นะถึงจะตอบโจทย์เราในวัยนั้น customer target ตรงนั้นแล้วก็แน่นอนก็คือ location อย่างแพรโชคดีมากว่าสาขาแรกอะคือเปิดใน location ที่แบบดีมากๆมันเลยทำให้เหมือนแบบว่าลูกค้ารู้จักได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ตรงกับ customer target พอดีเพราะมันเป็นตึกออฟฟิศแล้วก็อยู่ใกล้ห้างแล้วก็ขึ้นมาจาก เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บก็คือเห็นเลยมันทำให้ไม่ว่าเราจะทำ product อะไรใหม่ๆหรือว่าแม้แต่ระหว่างที่ก่อสร้างร้านนะคะมันก็เรียกความสนใจให้กับลูกค้าได้แล้วว่าเฮ้ยมันมีร้านมาสร้างนะเฮ้ยเขาจะสร้างอะไรเขาจะขายอะไรอะไรเงี้ยค่ะ key หลักๆประมาณนี้ระหว่างที่เปิดร้านไปแล้วอะค่ะสิ่งที่ควรจะต้อง concern เลยก็คือมี สาม ปัจจัยหลักสำหรับแพนนะคะหนึ่งก็คือเรื่องเซลล์สองก็คือเรื่องพนักงาน สาม ก็คือเรื่อง customer satisfaction ก็คือความพึงพอใจของลูกค้า ในการที่จะนำไปสู่ยอดขายอะค่ะแน่นอนว่าคือทำธุรกิจอะเราไม่ได้ concern ยอดขายอย่างเดียวแล้วเซลล์ก็คือ profit อยู่แล้วค่ะก็คือกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะนำไปสู่ยอดขายหรือไปสู่กำไรเนี่ยพนักงานอะเป็น key หลักสำคัญที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายหรือยอดขายที่เราวางเอาไว้หรือกำไรที่เราวางเอาไว้เพราะว่าถ้าไม่มีพนักงานอะเราทำทุกอย่างคนเดียวได้ถึงจุดจุดหนึ่งแค่นั้นถ้าเราอยากโตมากกว่านั้นมันต้องใช้คนอื่นหรือใช้พนักงานช่วยแล้วก็ทำยังไงให้พนักงานเขาอยากทำตามหรือว่ามีเป้าหมายร่วมไปกับเราอะไรเงี้ยค่ะอยากเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทไปกับเราข้อที่สองเลยก็คือถ้าไม่มีลูกค้ามันไม่มีประโยชน์เลยว่าทำธุรกิจมาแล้วคือขายใครทำลูกค้าไม่พึงพอใจใช่ไหมคะถ้าเราไม่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำอยู่แล้วการที่เราจะให้หรือการที่เราจะสร้างลูกค้าใหม่ๆตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้แล้วมันก็ใช้ต้นทุนที่สูงมากการทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรามีทั้งพนักงานที่ดีมี Product ที่ดีที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจหรือมี Service หรือว่าอะไรก็ตามที่มัน expectation ของลูกค้าค่ะมันก็จะทำไปให้ไปสู่เซลล์แล้วก็ profit ก็คือจุดที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมรับความเสี่ยงมันไม่มีวันที่เราจะพร้อมสำหรับการทำอะไรสักอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะค่ะแต่ถ้าเราพร้อมรับความเสี่ยงที่มันจะตามมาได้จากการที่เราทำผิดพลาดมีอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะนั่นคือจุดที่แพรรู้สึกว่าเออเราพร้อมแล้วสำหรับการทำธุรกิจค่ะ ช่วงประมาณ หก เดือนแรกค่ะทำเองทุกอย่างทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆ คือทั้งหน้าร้านทั้งหลังร้าน เรื่องเอกสารเรื่อง back side เรื่องการ track ยอดขาย ล้างจานทำความสะอาดร้าน แล้วก็ marketing คือวางแผนเองทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยค่ะ ผ่านไป หก เดือนเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถึงจุดที่เราจะต้องสร้างคนแล้ว เพราะว่าเราไม่มีเวลาเหลือเพียงพอที่จะทำสิ่งเหล่านั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตำแหน่งแรกที่ตัดสินใจจ้างเลยก็คือเป็น baker เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่นำไปสู่ยอดขายอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี baker เพิ่มมากขึ้น เราขายได้มากขึ้น เราก็จะมีเงินเหลือไปจ้างตำแหน่งอื่นเพิ่มมากขึ้น เราก็จะมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นที่มันสามารถนำไปสู่เซลล์หรือยอดขายที่มันเพิ่มขึ้นได้ ต้องย้อนกลับไปว่าสาขาแรกค่ะ คือตั้งอยู่ในตึกออฟฟิศแล้วพื้นที่อ่ะมันค่อนข้างจำกัดมาก เราก็รู้แล้วแหละว่ามันจะต้องทำเป็นแบบอารมณ์แบบ take away อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ได้ location มาก่อนเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยมากำหนด customer target แต่ว่า customer target ตรงนั้นมันก็ค่อนข้างชัดมาก คือมันเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่แล้ว เราก็เลยว่าเอ้ยเราจะขายเราในวัย ยี่สิบห้า นะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเบเกอรี่นะ เพราะว่าหนึ่งก็คือการเดินทางในกรุงเทพอะค่ะมันก็ค่อนข้างใช้เวลามากเลยเนาะอะไรเงี้ย กว่าที่จะมาถึงที่ทำงานไปให้ทันที่ทำงานหรือแบบตอกบัตรมันก็ยากมากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นอะไรก็ได้ที่เร็ว เราในวัย ยี่สิบห้า ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งกินข้าวตอนเช้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่มันซื้อเสร็จปุ๊บเดินขึ้นไปกินระหว่างที่เราไป clock in หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันต้องสามารถขายตอนเที่ยงได้ด้วยก็คือทานข้าวเสร็จแล้วเขาก็มาหาอะไรกินแบบหลังหลังมื้ออาหารอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับตอนเย็นเราก็ image ไว้ว่าแบบเฮ้ยบางทีพรุ่งนี้ตอนเช้าเราอาจจะมีประชุมหรือนัดอะไรที่มันสำคัญที่เราไม่สามารถตื่นมากินตอนเช้าได้หรือมาซื้อตอนเช้าได้เราก็ซื้อตอนเย็นเพื่อเอาไปไว้กินสำหรับกินตอนเช้าได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เป็นครัวซองเพราะว่านะตอนนั้นเลยอะ competitor ในตลาดอะสำหรับครัวซองอะมันยังน้อยกว่า product อื่นๆ เช่นคุกกี้บราวนี่อะไรเงี้ยซึ่งมันมีคนทำเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะคะค่ะ ที่ตัดสินใจที่จะมาเปิดที่เอกมัย ยี่สิบสี่ เนี่ยก็หนึ่งก็คือที่นู่นอ่ะมันเป็นสัญญาแบบปีต่อปี มันทำให้มีความแบบไม่แน่นอนมากว่าเราจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ได้ต่อสัญญา หรือว่าการต่อสัญญาของเราอ่ะค่าเช่ามันจะเป็นเท่าไหร่ ข้อที่สองเลยก็คือพอพื้นที่มันมีจำกัดนะคะเราจ้างคนได้จำกัด การจ้างคนได้จำกัดอ่ะมันหมายถึงว่า cost ที่ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเท่ากับว่าเรามีพนักงานได้น้อยคน เราต้องต่อ โอ ที พนักงานแทนที่เราจะได้จ้างพนักงานเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่ได้จ่ายเป็น โอ ที ข้อที่สามเลยอ่ะคือเรามีพื้นที่จำกัดมากๆในการ develop สินค้า หรือว่าใส่อะไรใหม่ๆเข้าไปในธุรกิจเพื่อที่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความสดใหม่อยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงมองหาพื้นที่แบบข้างนอกที่สัญญาจะยาวขึ้น มี space มากขึ้น แล้วจ้างพนักงานได้มากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ในการ develop สินค้าใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเฮ้ยเรามามีหน้าร้านข้างนอกดีกว่า แล้วคือความตั้งใจตอนนั้นเลยก็คือให้ตรงเนี้ยเป็น hub ของการ delivery อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งอยู่บนถนนหลัก คือเข้าซอยก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าให้มันเป็น hub delivery ไม่ได้ไกลจากสาขาเดิมมาก เพื่อที่จะมีการส่งของระหว่างกัน เพื่อที่จะได้ประหยัดในเรื่องของค่าแรงที่จะจ้างพนักงานของตรงสาขาเดิมอะค่ะ ที่มันจ้างคนได้จำกัด แน่นอนว่าแบบผู้บริโภคตอนนี้มีความ sensitive ต่อเทรนด์ค่อนข้างสูงมากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีพวกหนังพวกอะไรเงี้ยที่มันออกมาเนาะที่มันจะทำให้เหมือนคนต้องทำตามอะไรเงี้ยค่ะ พอคนทำตามแน่นอนว่ามันก็คนที่เขาทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องหาช่องทางใหม่ๆในการเพิ่มยอดขายของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็เพิ่มครัวซองเพิ่มอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ พวกอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องตามกระแสหรือตามเทรนด์อะไรที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเกิดการรีวิวครัวซองขึ้นแบบ สิบ ล้าน ห้า ล้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งทำให้เทรนด์มันแบบ continue หรือต่อเนื่องมาอีกอะไรเงี้ย สำหรับจุดแข็งหรือจุดขายของ Susan จริงๆอะเป็นมาตลอด สาม ปีเลยนะคะ ซึ่งแพรยังรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าก็ยังเป็นอยู่ในถึงทุกวันนี้เลยก็คือเราอบแบบสดใหม่ทุกออเดอร์ bake แบบ order by order จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้อบครัวซองมาวางขายให้ผู้บริโภคมาเลือกซื้อสำหรับแพรน่ะเบเกอรี่ที่อร่อยที่สุดอะคือเบเกอรี่ที่เพิ่งออกจากเตาออกเตาปุ๊บลูกค้าได้กินเลยอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนอาหารที่ทำที่บ้านนะอาหารที่บ้านอร่อยที่สุดเพราะว่าลงจากเตาปุ๊บทุกคนได้กินเลยมันเป็น comfort food ของทุกคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อยากที่จะ represent concept เดียวกันเหมือนกัน คืออยากให้ Susan เป็นเหมือนบ้านที่เป็นเบเกอรี่ของทุกคนนะคะคือทุกคนมาถึงเสร็จปุ๊บได้ขนมที่เพิ่งออกจากเตาแล้วก็ไปกินเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยจะเป็น bake order to order มันอาจจะต้องใช้เวลารอสักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนจะได้ครัวซองแบบที่ร้อนๆและเพิ่งออกจากเตาไปจริงๆ ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เหมือนแบบว่าเรามีการเติบโตมากขึ้น หรือว่ายอดขายมันเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะต้องมีการปรับคือสูตรมันจะมีความแกว่งอยู่แล้วเมื่อเมื่อ batch ในการผลิตที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีการปรับตัวหรือพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าแบบเรื่องอะไรก็แล้วแต่เลย สำหรับอย่างที่ร้านเนี่ยค่ะครัวซองชิ้นหนึ่งอ่ะก็ประมาณ สาม วันกว่าที่จะถึงมือผู้บริโภคนะคะ ก็คือมันจะต้องมีการขึ้น dough พัก dough เนี่ยก็คืออย่างน้อยมันคืนหนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็จะมีการเข้าเนย ขึ้นรูป แล้วก็พูฟแล้วก็มีการแช่เย็นหรือแช่แข็งเอาไว้ เพื่อที่รอผู้บริโภคมา เพื่อที่จะได้เสิร์ฟตรงนี้ในเรื่องของการแบบว่า bake order by to order ค่ะ จะเป็น Facebook กับ ไอ จี ค่ะ ช่วงหลังๆก็จะมีการ broadcast ทาง ไลน์ Ad ในช่วงแรก ๆ ก็ต้องเป็น Facebook กับ ไอ จี เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบการโฆษณามันได้ผลเลยก็คือลูกค้ามาถึงหน้าร้านแล้วก็บอกว่า เออตามมาจาก Facebook นะ ตามมาจาก ไอ จี นะ แบบเออตาม ไอ จี มานานแล้วแบบไม่เคยมากินเลยอะไรเงี้ยค่ะ ข้อที่ สอง เลยคือหลังจากที่เปิดไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็เริ่มพวกแอป Delivery มันก็เริ่มบูมใช่ไหมคะ ไลน์ แมน นู่นนั่นนี่ พอเราไปเปิดทางช่องทางนั้นอ่ะแล้วมีคนจากข้างนอกอ่ะที่เขาตัดสินใจที่จะซื้อร้านเราอ่ะเป็นจำนวนหนึ่งอ่ะเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอ๋อที่เราแบบว่าโฆษณาไปอ่ะมันได้ผลนะ หรือไม่ก็คือพอเราเริ่มเปิดแบบ ไลน์ Official แล้วแล้วมีคนตัดสินใจ add มาเพื่อที่จะมาสั่งขนมเนี่ยเราก็รู้สึกแล้วว่าอ๋อเออที่เราโฆษณาไปมันได้ผลอะไรเงี้ยค่ะอย่างทุกวันนี้ค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกว่า effective ที่สุดเลยก็คือการ broadcast ทาง ไลน์ Ad เพราะว่า broadcast ไปปุ๊บลูกค้า response ตอบกลับมาเลยว่าอ๋อจะสั่งขนมนะอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ Susan เนี่ยอยากให้มันเป็นขนมที่มันมีความ creativity อะค่ะหนึ่งก็คือเป็นสินค้าที่เป็น affordable แต่ว่าเราก็ออก segment หรือแบบออก product line up ใหม่ก็คือเป็นตัว fried dough เนี่ยให้มันเป็น product ที่มีความ creativity คือเป็น photogenic คือลูกค้ามาถึงสามารถถ่ายรูปแล้วลง Instagram ได้หรือว่าเอาไปฝากเพื่อนได้หรืออะไรเงี้ยค่ะคือพอมันเป็นความ creativity แล้วเนี่ยเราก็พยายามดีไซน์กล่องหรืออะไรเงี้ยให้มันมีความสวยแล้วก็ลูกค้าสามารถซื้อไปฝากแบบคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะนอกจากแบบลูกค้าซื้อบริโภคเองแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นของที่เขากินแล้วอร่อยแล้วเขาอยากซื้อไปฝากคนอื่นด้วยคนรู้จักของเขาอะไรเงี้ย เอาข้อดีก่อนเลยนะคะ คือขนมมันก็คือเป็นอาหารอย่างหนึ่งเนาะมันจะไม่ค่อย sensitive เหมือนสินค้าอื่นๆ ต่อสภาวะทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ยค่ะ ถึงเศรษฐกิจจะแบบถดถอย แบบทุกคนอาจจะ complain ว่าเศรษฐกิจถดถอยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่อย่างน้อยทุกคนก็ยังต้องบริโภคอยู่ ข้อดีข้อที่ สอง เลยคือ พี่รู้สึกว่าการทำขนมอ่ะมันได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไปอะสมมติว่าพี่มี inspiration อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยสมมติว่าอยากทำขนมไส้คาราเมลไส้ช็อกโกแลตหรือไส้ peanut butter อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะสื่อสารมันออกมายังไง ให้ สาม อย่างเนี้ยมันอยู่ด้วยกัน แล้วลูกค้าเข้าใจ texture จะแบบไหนจะแบบเบาจะแบบหนักจะเป็นแบบมูสแบบครีม หรือแบบเป็นกานาชจะแต่งหน้าแบบไหน แล้วจะ present สินค้าออกมายังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยจ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่าเงินของเขามากที่สุด ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือเป็นลูกค้าออนไลน์ใช่ไหมคะเขาจะไม่ได้แบบมาได้กลิ่นหรือสัมผัสที่ร้านอะไรเงี้ยเขาจะเห็นผ่านทางรูปภาพเท่านั้น เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องพยายามสื่อสารออกไปให้มัน impact มากที่สุด สมมติว่าอย่าง fried dough ชิ้นหนึ่งอะราคามันก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะเออลูกค้าจ่ายไปแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าเงินแล้วเขาอยากซื้อไปฝากคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ที่มันท้าทายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าการทำธุรกิจอ่ะมันสนุกตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนๆอะถึงแม้จะไม่ใช่ธุรกิจขนมนะคะ ข้อดีของมันเลยก็คือก็ลงมือทำแล้วเราก็เห็นจริง ๆว่า result ของมันอ่ะมัน work หรือมันไม่ work อะไรเงี้ยค่ะถ้ามันไม่ work เราก็กลับมาแก้ไขใหม่ อันนี้คือ challenge ในทุกๆวันสำหรับข้อเสียเลยก็คือการขายอาหารนะคะมันเป็นการดีลกับความหิวของลูกค้าอย่างที่ Susan นะคะเนื่องจากมันเป็นการอบใหม่ตลอดทั้งวันใช่ไหมคะลูกค้าต้องรออย่างเงี้ยพอหิวแล้วต้องรออีกมันก็มีความแบบเออ sensitive ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือความยากโจทย์ที่หนึ่งทำไงก็แล้วแต่ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันต้องรอนะ แต่ว่าเขารอด้วยอารมณ์ที่มันแบบว่าไม่ได้พุ่งพล่านมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อสองเลยก็คือการรักษามาตรฐานอาหารนะมันเป็นอะไรที่มันมันยากที่สุดแล้วอะค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลาในการรอนะคะ ที่จะทำให้เขารู้สึกแบบทนไม่ไหวอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันอยู่ที่การสื่อสารของเรามากกว่าว่าทำไงให้เขารู้สึกทนไม่ไหวเพราะว่าบางทีลูกค้าที่รู้สึกทนไม่ไหวอาจจะแค่ สิบ นาทีเขาก็ทนไม่ไหว แต่ลูกค้าบางคนน่ะแจ้งว่าต้องรอทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะคะเขาก็ยังยินดีที่จะรอ ถ้าเรามีวิธีในการสื่อสารที่มันดีพอ comfort ลูกค้าได้ดีพออธิบายเหตุผลให้ดีพออะไรเงี้ยค่ะจริงๆอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทางร้านน่ะทำครัวเป็นแบบเปิด เพราะว่าอย่างน้อยเลยอ่ะเราแจ้งลูกค้าไปว่าลูกค้าคะต้องรอ สี่สิบห้า นาทีนะคะอะไรเงี้ยค่ะเขาได้เห็นจริง ๆ ว่าขนมชิ้นหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าเออเราเดินไปหยิบหลังบ้านมาแล้วแบบมาเสิร์ฟให้ลูกค้านะอะไรเงี้ยค่ะพนักงานทุกคนอ่ะคือเร่งมือที่สุดแล้วอะไรเงี้ยตั้งใจทำที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบทุกคนพยายามจริง ๆ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ขนมที่มันอร่อยแล้วก็หน้าตาดีชิ้นหนึ่งแบบกลับบ้านไปแล้วแบบเพิ่งออกจากเตาอะไรเงี้ยค่ะแบบสดใหม่จริง ๆ ค่ะ จริงๆ แล้วว่าอย่างที่สาขาเนี้ยค่ะ ในช่วงโควิดอ่ะขายดีกว่าช่วงปกติแทบจะเท่าตัวหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าทุกคนจะ work from home หรือว่าอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำช่องทาง delivery อ่ะให้มันเอื้อกับการสั่งของลูกค้าหรือพฤติกรรมหรือสอดคล้องกับพฤติกรรมของลูกค้าค่ะ มันทำให้เรายังสามารถที่จะ continue อยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็น bake order by to order ค่ะ มันไม่ใช่แบบการวางทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นแปลว่ามันก็จะหมด concern ไปได้ประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยมันจะสะอาดไหมมันจะสดใหม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งอบเสร็จแล้วก็เสิร์ฟลูกค้าเลย อย่างตอนนั้นเลยอะที่แบบไม่ได้ต่อสัญญาที่นั่นอะแต่ว่าเรายังมีที่ตรงเนี้ยที่คอยแบบว่าเสิร์ฟลูกค้าอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีโควิด คุณมีสาขาเดียวอะแล้วคุณตัดสินใจปิดเลยอะอาจจะไม่ใช่คำแนะนำของแพรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยอย่างตอนโควิด ตอนที่สาขานั้นปิดไปอะสาขาเนี้ยก็ยังไม่ได้ขายดีมาก ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ เพิ่งเปิดมาแค่เดือน สอง เดือนเอง แล้วเราต้องแบกค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเยอะมาก แล้วตอนนั้นมีพนักงานแบบประมาณ สิบ คนอะไรเงี้ยที่เราต้องแบกไว้แล้วเราไม่ได้ลดเงินเดือนใครไม่ได้ lay off ใครเลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะแพรรู้สึกว่าการปิดอาจจะไม่ใช่ choice หลักของแพรถ้าถ้าเป็นแพรนะคะอะไรเงี้ยถ้าเรายังมีช่องทางที่เราจะปรับตัว หรือว่าทำยังไงก็ตามเพิ่มยอดขายอยู่อะเราก็แบบลองปรับอะไรเงี้ยค่ะ อย่างข้อที่ หนึ่ง คือปิดไปสาขาหนึ่งซึ่งเป็นสาขาขายดีเป็นที่รู้จักแล้วเหลือสาขานี้ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รวบพนักงานมาไว้ที่เดียว ข้อที่ สอง เลยก็คือว่าเราก็ดูว่าทำยังไงได้บ้างที่เราจะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป แน่นอนเลยก็คือพนักงานเราเพียงพอและ โอ ที แน่นอนว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมีอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือเราก็ตัด โอ ที ไป เรื่องค่าเช่า negotiate ในการที่จะลดค่าเช่าลงมา ข้อที่สามมันคือถ้าคุณมีภาระกับธนาคารอะไปเจรจาเพื่อขอมาตรการช่วยเหลือยังไงก็แล้วแต่ ถ้าแพรเป็นธนาคารก็คงจะเลือกที่จะให้ความช่วยเหลือดีกว่าการเป็นหนี้เสียค่ะ เราจะต้องตัดรายจ่ายหรือต้นทุนที่ไม่จำเป็น แล้วก็ไปหาทางเพิ่มยอดขาย เหตุผลของแพรแพรก็จะบอกว่าอย่างสมมติการเจรจากับธนาคารอะแพรก็จะบอกว่าแพรสามารถอะเอาเงินตรงเนี้ยที่แพรจะต้องผ่อนธนาคารอะทำ marketing หรือทำอย่างอื่นเพื่อที่เพิ่มยอดขายได้นะแล้วธุรกิจของเราก็จะ survive อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยไป invest กับการทำ marketing แบบเยอะมากในช่วงโควิดรอบที่แล้ว จนกระทั่งแบบว่าโควิดรอบที่แล้วอะเซลล์ก็แบบขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งเลยจากการที่ไม่เป็นที่รู้จักอะก็แบบอยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ สิบสาม คนค่ะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราให้เงินเดือนสมเหตุสมผลนะคะ เราไม่ได้กดค่าแรงใครเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จ่าย โอ ที ตามจริง ตามที่พนักงานเขาทำจริงเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้สวัสดิการหรือให้อะไรทุกอย่างที่มันแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างให้ประกันสังคม แล้วก็ให้ maternity leave หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็คือมีพนักงานที่เขาท้องอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาลาคลอดหรืออะไรเงี้ยเราก็โอเค ก็คือมี maternity leave ให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงเราก็จะมีการแบบว่าให้ incentive บ้างในช่วงแบบเออปีใหม่สงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้วันหยุด annual นักขัตฤกษ์หรืออะไรเงี้ยค่ะ อย่างบางคนที่ถ้าเขาเป็น เอส เอ็ม อี เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบการให้อะไรตรงเนี้ยมันสำคัญกับความรู้สึกของพนักงานนะอาทิตย์หนึ่งคือเขาทำงาน หก วันแล้วอะ <laughs> การที่เขาได้ annual หรือว่าได้แบบ holiday หรืออะไรสักนิดนึงให้เขาแบบเออได้ไปเที่ยวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันก็ช่วยแบบว่าชโลมใจเขาได้ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะผันตัวเองเป็นซัพพลายเออร์ด้านขนม อันนี้คือ short term target ในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือมันมีร้านที่มันคล้ายกันอะเยอะมากอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันน่าจะยั่งยืนกว่ากับการที่จะผันตัวเองเป็นซัพพลายเออร์เลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งแบบไป supply พวกโรงแรมพวกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในที่สุดหลังโควิดทุกคนก็จะ recover ตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเรามี product ที่มันอร่อยใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วมันมีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะเป็นตรงนี้ ข้อที่สองเลยก็คือแน่นอนว่าเราอยากที่จะขยายสาขา เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคค่ะสามารถเข้าถึงขนมของเราได้มากยิ่งขึ้นแต่อย่างตอนนี้พื้นฐานแล้วคือถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดอะคุณก็สามารถสั่ง Susan ได้นะคะแต่จะเป็นแบบแช่เย็นอะไรเงี้ยเราก็จะส่งไปตามต่างจังหวัด ถ้าเกิดสมมติว่าเราอะอยากที่จะทำธุรกิจอะค่ะมันไม่มีจุดไหนหรอกที่บอกว่าเราพร้อมแต่ถ้าเราพร้อมรับความเสี่ยงก็คือทำได้เลยแน่นอนมันจะมีช่วงที่แบบเราเหนื่อยเราท้อขายไม่ดีหรือว่าพนักงานลาออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทุกอย่างมันเอฟเฟกต์ส่งผลกระทบต่อเราหมดอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้แล้วก็โอเคที่จะแบบว่าแก้ไขปัญหาไปได้เรื่อยๆ การทำธุรกิจมันคือการแก้ไขปัญหาในทุกๆวันนะคะ มันไม่มีวันที่ปัญหามันจะหมดไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณพร้อมตรงนี้มันก็คือพร้อมที่จะทำธุรกิจแล้วแพรว่า ฝากร้าน SusanCroissant ด้วยนะคะ เป็นร้านครัวซองอบแบบสดใหม่ทุกวันนะคะ ตั้งอยู่ในซอยเอกมัย ยี่สิบสี่ นะคะ ร้านเราอาจต้องใช้เวลารอหน่อยนะคะลูกค้า แต่ว่ารับรองว่าอร่อยคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ